จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องเรามาเก็บผัก เก็บผลผลิตจ้ะในสวนไปไว้เฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง รอบนี้สิมีหยังแหน่เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนจ้ะ กะหล่ำทางหน้าบ้านพี่น้องก็เริ่มห่อคือกันจ้ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันพอเก็บ ก็สิมีให้กินไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ะสิบ่ปลูกมื้อเดียวกันในการปลูกผักพี่น้อง ทางหน้าบ้านทางนี้ก็พอตัดอยู่จ้ะนี่ กะหล่ำดอกเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อน จั่งค่อยสิพาพี่น้องเราตัด การปลูกการดูแลก็บ่ยากเกินความสามารถพี่น้องเราลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมันก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วนี่แม่ต้อยปลูกใส่ช่วงหน้าฝนจ้ะ ก็พอดีสองเดือนกว่าๆจ้ะพี่น้องเกือบสามเดือนพู้นล่ะ ก็เริ่มทยอยได้กินได้เก็บผลผลิตจ้ะ ปลูกสามอย่างกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกแล้วก็บรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลีก็บ่งามเท่าที่ควรพี่น้อง แต่ว่ากะหล่ำดอกก็ถือว่าผ่านอยู่จ้ะ มื้อวานนี้ไปตลาดพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นขายกัน กะหล่ำดอกดอกหนึ่งเพิ่นขายดอกละยี่สิบห้าบาทจ้ะ ดอกก็บ่ใหญ่แรงดอกพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ตัดให้พี่น้องเราเบิ่งนี่ น้องบุ๋มว่าใส่แกงส้มแซ่บขนาดเด้อว่าซั้นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องก็ดอกประมาณนี้จ้ะยี่สิบห้าบาทเพิ่นขายบ่ได้ชั่งกิโลชั่งหยังดอกเพิ่นขายเป็นดอกไปเลย กะหล่ำปลีช่วงนี้ก็ราคาก็ขยับลงมาแหน่จ้ะ เพราะว่ามันเริ่มออกหลาย แต่ว่าแม่ต้อยก็บ่ได้เฮ็ดขายดอกจ้ะ ก็ปลูกไว้เป็นรุ่นก็พอได้กินพี่น้อง ก็ผัดใส่หมูแหน่ แกงส้มแหน่จ้ะนึ่งใส่ปลานำ แกงใส่ปลาแซ่บเด้อจ้ะนี่ เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยหลานเพิ่นก็มักผัดใส่หมูนั่นล่ะจ้ะ มาหาเบิ่งทางนี้ต่อพี่น้องทางหลังบ้านข้างบ้านคือกันล่ะจ้ะ อันนี้สิตัดไปสองรอบแล้วจ้ะบรอกโคลีก็ตัดไปนำแหน่ กะหล่ำดอกก็ตัดไปนำจ้ะ ก็สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆพอได้กินคาบหนึ่ง นี่จ้ะ มื้อนี้ได้จักดอกเดี๋ยวมานับเบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าดอกจ้ะพี่น้อง ห้าดอกกะพอกินอยู่ดอกจ้ะ หกคน ถ้าผัดใส่หมูครึ่งกิโลก็พอดีอิ่ม <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ลองปลูกเบิ่งจ้า พี่น้องเราหลายคนถามมาว่าปลูกยากดูแลยากบ่ ก็ต้องเอาใจใส่จ้ะสำหรับผักปลอดสาร ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า